ร้าน First Shop นะครับผม ตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ เจ็ด เลยนะคนดูครับ ระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับ และมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆ หรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนะครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเค สวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD นั่นเองนะครับผม เอาละสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับผมทำการมา เล่นนะครับผมผล Dark นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมด้วยนะครับผมนะคนดูครับผมนะ เป็นกิจกรรมของร้าน First First Shop เออนั่นแหละนะครับผม First Shop นะคนดูเฟสไม่หยุดเลยนะครับ First Shop นี่นะครับผมคุณดูครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันเนาะบอกเลยว่าแจกผล Dark ยี่สิบ ผลนะครับ บอกเลยว่าโคตรเยอะถาวรด้วยนะ โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าผล Dark มันเท่ขนาดไหนนะคนดู
O บล็อก R O บล็อก R O บล็อก R O บล็อก อ่าส่วนใหญ่จะเป็นเกม R O บล็อก R O บล็อก
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือผล Dark ตื่นเนาะ อ่า ใช่แล้วนะครับ คือผลผล Dark ตื่นเนาะ ด้าน skill เนี่ยอาจจะเป็นพวก X อะไรนี้คือผมจอยต่อจอย อ่า Xbox อยู่นะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ขอเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับว่า skill มันเท่ขนาดไหนผล Dark ครับนี่ ก็คือเอาไว้ พี วี พี เน้น พี วี พี เลยนะครับผมนี่ คือโกงมากนะครับ อันนี้คือผมทำผลตื่นแล้วเนาะ ก็อาจจะดูโกงๆหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองท้าเขา พี วี พี พี วี พี นะ พี วี พี ไหม โอเค ไหม โอเคมา เดี๋ยวผมจะลองชวนเขา พี วี พี ดูนะครับ เผื่อเขาจะนั่นนะครับผม อ่ะ ลองดูข้ามเกาะเลยดีกว่านะครับ ผมก็จอกนะคนดูอย่าด่าผมนะ <laughs> ผมกากอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมาว่าผมว่าเฮ้ยไอ้อ้วนกระจอกจะมาผมกระจอกนะ อาจจะโดนเขา combo ชุดเดียวตายก็ได้นะ โอเค ผมก็ไม่รู้ skill อะ โอเค ผมเอาเลยดีกว่า เอ้าแล้วโดนลุม เอ้า เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เอ้า เอ้าแล้วใครเป็นใครสรุป เอ้า งง เอ้า เอ้า โดนลุมเฉยเลย เอ้า อืม โหดนะ โหดมากนะคุณผู้ชม ผมชอบ เนี่ยคือคือคนเดียวกูไหวนะเนี่ยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยแต่มันมาหลายคนเกินนะคนดู โอ้โห โอ้จะตายปะนี่จะตายปะนี่ตายแล้วแหละผมอะ โอ้ตายโดนลัด โดนลัดคิวจีจีครับผมโดนลุม ถ้าคนเดียวนี่ไหวอยู่นะ <laughs> โอเคครับอันนี้คือเป็นผล dark เนาะเดี๋ยวผมทำการไปดูร้าน First Shop กันดีกว่านะครับว่ามีบริการอะไรกันบ้างเนาะโอเคนะคนดู let's go โอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าร้านของ First Shop นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นบริการทั้งอาเติม R แล้วก็บริการซื้อ game pass ของ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมอ่าบอกเลยว่าดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับโอเคนะครับผมระบบเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือซื้อ Robux ได้เลยนะครับผมมีแบบเขาเรียก วี พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass เนาะอันนี้ผมแนะนำเลยเป็น ไอ ดี Pass นะครับผมช่วงนี้คือเนี่ยคุ้มมากๆนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทเนี่ยนะครับผมคือคุ้มจริงนะครับก็ลองลองดูนะคนดูครับผมก็ลองมาใส่ดูเนาะโอเคนะครับผมแต่ต้อง login ด้วยตอนนี้ผมไม่ได้ login ไงเลยอากดสั่งซื้อไม่ได้นะครับราคาตามนี้เลยนี่นะครับผมแล้วก็ด้านของ วี พี Server เช่นกันนะครับผมนี่เลยอ่าก็คือเออกูต้อง <laughs> โอเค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 ขอใส่โอเคนะครับผมก็ทำการสมัครเรียบร้อยเนาะจริงๆเนี่ยผม
โอ้ยแป๊บนึง
<laughs> อ่ะนี่นะครับผมก็คือระบบ วี พี Server นะครับผมก็ rate หกนั่นเองนะครับผมโอเคด้านของ ไอ ดี Pass ก็เหมือนกันนะครับผมตามนี้เลยเนาะ rate นะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมเรื่องเล่าในวันนี้เนี่ยเรื่องราวเช้านี้ในวันนี้เนี่ยก็คือว่าผมจะทำการสอนซื้ออ่าเขาเรียกว่าพวกเกมพง game pass ก็ลองไปหาดูนะครับเออมันได้ปะวะ บางทีอันจะปิดระบบนะเอ้ย มีเหรอเอ้ยมีนะครับผมคนดูก็ลองมาดูแล้วกันนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะเออมีบัตรเติมเกม ไอ ดี เกมมีหมดทุกอย่างนะครับโอเคซึ่งวันนี้เนี่ยเราทำการอ่าสอนเนาะการเนี่ย give ผลอะไรเงี้ย คือว่าให้เด็กๆเนี่ยนะครับผมนี่เลยอ่ะสมมติผมซื้อผลบอมใช่ไหมก็กดผลบอมไป ตามนี้นะครับผมก็ใส่อ่า pass อย่างเงี้ยเนาะเขาน่าจะเข้าไปซื้อให้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะก็ลองทำตามเขาได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับสำหรับการซื้อผลปีศาจในเว็บ First Shop นี่นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นด้านของกิจกรรมในวันนี้เนาะ ก็คือว่านี่เลยนะครับผมอ่าเขาเรียกว่า สองหนึ่งก่อนอื่นนะครับผมก็เข้ามาหน้าของเว็บไซต์เพจนี่นะครับผมของ First Shop นี่นะครับผมนี่เลยครับเลื่อนลงมาเนาะนี่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนี่ครับผมนี่แจกผลความมืดยี่สิบรางวัลนะครับผมจัดไปเอาไป พี วี พี หนักๆเนาะก็คือว่าผลเนี่ยอ่า Dark เนี่ยก็คือเป็นผลแนว พี วี พี ได้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า พี วี พี ดีมากๆนั่นเองเนาะโอเคนะผมตามนี้เลยนี่นะครับผมแท็กเพื่อนมาสามคน กดไลค์เพจก่อนนี่นะครับผมคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้ความมืดเนาะพร้อมแท็กเพื่อนสามคนแล้วก็รอลุ้นรับรางวัลเลยนั่นเองนะครับผมก็ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมอ่าอย่างนี้ด้วยนะทำตามเขาเลยเนาะมีเด็กๆทำตามไว้กันอยู่เยอะมากๆนะครับผมเช่นกันนะก็อย่าลืมมาใช้บริการเพจด้วยละกันนะครับผมแล้วก็เว็บเนาะด้านของ First Shop เองนะครับผมมีบริการทั้งนะครับผมเติม R แล้วก็ทำการซื้อพวก R บริการรับฟาร์มก็ได้นะครับผมหรืออะไรต่างๆก็มีหมดทุกอย่างเนาะโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าการฟาร์มนี้น่าจะปิดอยู่มั้งนะคุณดูอ่าปิดอยู่นะครับผมก็ลองมาลุ้นๆดูว่าอันนี้ล่ะจำหน่าย ไอ ดี เกมก็ยังปิดอยู่นะครับแล้วก็ด้านของเกมออนไลน์ล่ะก็ปิดอยู่มีแค่สองระบบคือเปิดก็คืออาเติมบัตรกรีน่าเนาะแล้วก็ไอกดผลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านของซื้อ Robux นั่นเองนะครับตามนี้นะคนดูก็อย่าลืมมาใช้ร้าน First Shop ด้วยละกันนะครับผมเว็บดีโคตรดีเลยเพราะว่าผมทำการโปรโมทเองนะครับผมกับพี่ซินเนาะกับหลายช่องต่างๆนานานะครับบอกเลยว่าเว็บนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอบเร็วส่งไวด้วยละกันโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันต่อเลยดีกว่าโอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับการใช้ผลความมืดเนาะก็ทำการมารีวิวแล้วกันเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ไปโปรโมทเล็กน้อยเนาะสำหรับเว็บของผมนั่นเองนะครับหรือว่า เว็บของพี่เฟิร์สนั่นเองนะครับผมดีมากๆนะเว็บเดี๋ยวจบโอ้ขอบคุณนะผม เอฟ ซี ซื้อเสื้อผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอเคนะครับผมก็อย่าลืมไปอ่าเขาเรียกว่าอ่ากิจกรรมเนาะอย่าลืมไปเล่นกันด้วยละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันตอนเย็นนะคนดูครับรักคนดูทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมสงกรานต์ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ไปละ let's go ไปดูคลิปตอนเย็นเลยดีกว่า
เธออยากจะไปไหนเธอก็ไปเถิดนาฉันไม่เหมือนคนเพราะตอนนี้หงอยยังมาคอยพบเจอแต่คนที่ทำให้เหนื่อยล้าและถ้าเขาทิ้งเธอไม่ต้อง